โมชิโมชิ ทุกคนวันนี้มาดูเจ้าสัตว์ประหลาดหิมะพานต์ตัวนี้กันเถอะ ฮ่าฮ่า มันก็คืออัสดรเหราจา ตัวเป็นหมาหัวเป็นมังกรผสมนาค เกล็ดสีม่วงอ่อน อลังหนักมากแม่ โคตรยิงเดินหน้าเริดเชิดขึ้นฟ้าแบบไม่กลัวคอเคล็ดอ่ะ ฮ่าฮ่า แต่งงานสง่ายังกับนางพญาหิมพานต์เลยละเด้อทำเป็นเล่นไป วิ่งเร็วจัด เวลาโกรธ เกล็ดเปลี่ยนสีจากม่วงเป็นส้มทันที โอ้ แม่เจ้า อยู่รวมฝูงกันแถวที่ราบลุ่มด้านตะวันตกของสะอะโนดาอาจะ กินทั้งพืชและสัตว์เล็กสัตว์น้อยเป็นอาหารจานด่วน สวบเรียบเลยจ้า ฮ่าฮ่าเป็นไงชอบมะ คอมเมนต์บอกลุงทีเออ แล้วกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้ลุงเดชกันด้วยนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย ฮ่าฮ่าฮ่า